สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกมไม่ใช่นะครับผมวันนี้พี่ไม่ได้มาเล่นเกมใดๆที่พี่เคยเล่นทั้งสิ้นเลยนะครับผมพี่ไม่ได้มาเล่นเกมดอไม่ได้มาเล่น blox fruit หรือไม่ได้มาเล่นเกม Mimic นะครับผม แต่วันนี้พี่จะมาเล่นเกม King Legacy ครับผมมันเป็นเกมที่ น้องๆ อยากให้เล่นนะครับมีคนบางส่วนนะครับผมอยากให้พี่ได้ลองเล่นพี่ก็เออมันก็น่าสนใจดีนะดูจากภาพแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะเหมือนกับเป็น one piece อีกเกมหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาลอง test ใช้คำว่าพี่จะลอง test ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับผมพี่ก็บอกก่อนนะครับว่าพี่ไม่เคยเล่น King Legacy มาก่อนแต่ว่าศูนย์เลยแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก่อนอื่นก็กดเข้าเกม ไปแบบตรงๆเลย Loading Data สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเติม King Legacy นะครับผมล็อกอินวันแรกได้หนึ่ง gem เลือดหนึ่งร้อย แล้วยังไงครับตอนนี้เจอคุณทันทานพันเฮ้ยทำไมพี่มีปีกด้วยวะทุกคนเออเหมือนขอคุยกับเซตสวามก่อนนะครับผม กด accept ไปก่อนแล้วกันประมาณเหมือนกับน่าจะ save นะตรงนี้นะครับผมกดหมัดขึ้นมาเฮ้ยอ๋อต่อยได้เหมือนกันนะครับผมพี่เป็น พี่กดฮาคิได้ไหมไม่ได้ อ๋อแต่เอ้ยเหมือนกันเลยอ่ะอันนี้คือใครอ่ะอันนี้คือนิชินะครับผม หนึ่ง gem อ๋อใช้หนึ่ง gem เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอแป๊บนึงนะยังไม่เอาได้ไหมเราขอสำรวจก่อนว่าที่นี่มันเป็นยังไงนะครับผมนี่ก็โบกมือเรียกเราจังเลย เอออ่ะอืม accept แล้วกันอ๋อนี่อะไรอ่ะหนึ่งร้อย Robux เหรอไม่ซื้อแล้วกันไม่มีเงิน แล้วผมมี เอ็น พี ซี มากมายอยู่ที่นี่นะครับผมอันนี้เป็นอะไรแฮกเตอร์หรอ แล้วไม่มีภาษาไทยด้วยตัวเอ้ย ไม่มีเลมไม่มี gem อะไรจะให้ซื้ออย่างเดียวเลยเนี่ย แอร์เมนเชคือตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวขอคุยก่อนนะครับผม Do you want random ไม่เป็นไรครับไม่มีครับมี gem เดียวครับผมเพิ่งเข้าเกมโอเคเดี๋ยวพี่ออกมาสู่โลกกว้างเอ้ยมันคืออะไรอ่ะทุกคนคือพี่ไม่เคยเล่นเลยเว้ย พี่เป็นศูนย์เลย นะครับผมภาพก็พี่ปรับต่ำนะมันก็จะแบบว่า ปุ่นๆนิดนึง <laughs> ปุ่นๆคืออะไรวะโอเคสวัสดีแบ็กสมิธนะครับผมเขาน่าจะเอ่มคุณต้องการ อาวุธที่แข็งแกร่งเอ่อต้องการแบบสร้างอาวุธนะครับผม โอ้ตีมือนะผมเพื่อทำให้มือแข็งแกร่งขึ้นจะบ้าเหรอไม่ตีครับผม อ้าวเดินไม่ได้เฉย อ้าวทีนี้ อ้าวแล้วทำพี่ค้างอ่ะทุกคน ตอนนี้พี่ก็ได้มาสู่ที่ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราว่า พี่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ เหมือนมีพายุเข้าเลยนะเออมันก็อืม อ้าวต้นไม้หัก อืมมันก็รู้สึกว่าจะมีใครไม่รู้เต็มเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะผม เหมือนเขาไม่ยืนตรงนี้กันเต็มเลยนะครับแล้วเขาถือเห็ดด้วยว่ะทุกคน เขาโยนเห็ดเฉยเลยว่ะทุกคน อ้าว หายเฉย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่แบบกาชาว่ะทุกคนมีกาชาเดี๋ยวพี่ลองคุยดูก่อนได้ไหมสองแสนห้าหรือหนึ่ง gem เพื่อ random ผลไม้ อืม แต่ว่าพี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่ามีคนทิ้งอันนี้ไว้แต่พี่ขอเก็บก่อนได้ไหม นี่มันคืออะไรอะทุกคน นี่มันคือเห็ด เห็ด เห็ด มันคือเห็ดที่มีกิ่งไม้ข้างบนว่ะ แต่ว่าก็ไม่รู้นะ เอ้ย do you like eat this food เอ่อ กินเลย แงบ อ้าว ตอนนี้เราเป็นผู้ที่มีพลังแล้วเรียบร้อยใช่ไหม เฮ้ย นี่มันคืออะไรอ่ะ มันคือ กด B เพื่อทำอะไรอ่ะ skill unlock สามร้อย อ๋อ ยังไม่ unlock เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่ นี่มันชอปเปอร์ มาจะปุ๋ย นี่มันชอปเปอร์คุงชัดๆเลย อ้าว คืออะไรวะ คือแปลงร่างกลับก็เป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อ กังฟูพอยต์ อันนี้มันเป็นร่างไอ้นี่ อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วยังไงต่อตอนนี้เราก็เขาก็ อ้าว เราไม่ไปได้ไหมตรงเนี้ย เราขอไปที่อื่นดีกว่า นั่นมันคือมันเดินเร็วสุดแล้วเหรอเนี่ย แล้วพี่ทำอะไรได้ เอาต่อยได้ โอเค เดี๋ยวพี่ พี่ต้องทำยังไงต่อเนี่ย ตอนนี้พี่ก็ไม่รู้ทางเนาะ ตัวนี้คือใครอ่ะทุกคน เลเวลมันเยอะไปไหมอะ ลองหรอก เออ พี่ไม่ควรยุ่งกับมันแหละ ดูจากสภาพแล้ว พี่สามารถเดินชมจันทร์ได้ไหม smoking smoking ด้วยยี่สิบ ลองโดนฟันดูสิ เดินตามกันเรามาเป็นต้อยๆ แต่เขาก็ไม่ทำอะไรเรานะ เหมือนเราเป็นเด็กน้อยเกินไป โอเค เราไม่เป็นแล้ว ขอโทษได้ไหมล่ะ จะมี quest ตรงนี้ นี่เลยตีจิโก เฮ้ยมีชิบะกับแบบแบบโอเค ห้า pirate level ไม่พอ เฮ้ย นี่แล้วกัน เลเวลศูนย์ เรียบร้อย อ่า เจอกัน กังฟูพอยต์ไว้ชึบนี้โดนฉันแน่ อ้าว กลับร่างเดิมขอโทษ กังฟูพอยต์ นี่ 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 เอ้ย เรียบร้อยครับผม สอง อี เอ็กซ์ พี อือ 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 เออ จะปุ๊บเนาะ โอ้โห ดูเวลขึ้น ขึ้นแบบไม่เกรงใจคนข้างบ้านเลย อือหือ กลับร่างก่อน เออเราก็มาคุย เขาถามเราเหรอ เราก็ต้องตอบเขาว่า ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกครับ ผม ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันครับ <laughs> คือเขาถามว่า เออ เราจะอัพตรงไหนนะ แต่ก็จะตอบไปว่า เออ ผมก็เล่นครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรารับ quest ตัวนี้นะ เลเวลสิบบวก ไม่พออีกแล้ว เราต้องตีตัวนี้ก่อน <laughs> เขาขำว่า เขาขำว่า ผมก็เล่นตาแรกเหมือนคุณเนี่ยแหละครับผม โอเค เดี๋ยวเราตีต่อแล้วกันนะ เราไปไหนไม่ได้ เราก็ต้องตีตัวนี้ต่อนะครับผม ผมรู้ละเคยเล่น เอ้า แล้วมาบอกว่าไม่เคยเล่นได้ยังไงโอ้เราก็โอ้เราก็สาวคิดว่าเป็นบุคคลใหม่เหมือนกัน นิดนึง อ๋อ นิดนึงเขาบอกนิดนึงนะครับผมโอ้โหทำไมเขาที่บอกเขาแรงจังวะ ทำไม skill เขารุนแรงขนาดนี้ล่ะ สวัสดี หนึ่ง gem เราไม่มีสองแสนห้าอยู่แล้วเราก็มีหนึ่ง gem นะครับผม มาดูกันว่าหนึ่ง gem เราจะได้อะไรนะครับผม เลเวลไม่พอ มันไม่ได้บอกเลเวลเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปฟาร์มก่อนแล้วกัน ขอตีก่อน นี่ นี่อ่ะนี่อ่ะเออ level up แล้ว up status ยังไง ใช่ พี่ก็มีคำถามในใจว่า พี่จะ up status ยังไง แล้วเราจะ up status ยังไงวะ ตอนนี้เราน่าจะไปต่อได้แล้วนะครับผม เมนู อ๋อ นี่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 อ๋อ เราจะเล่นสาย power foot ใช่ไหม เราต้องเล่นบวก power foot ไปก่อน สักสิบ สักยี่สิบแล้วกัน แล้วเราก็ up defense สักสิบ อุ้ยเกินว่ะ ไม่เอาที่เหลือ up มารีแล้วกัน เราจะได้ต่อยแรงๆก่อน เราไม่รู้ว่าเราจะสุ่มผลตอนไหนได้ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันมาทำร้ายเราทำไมเนี่ย โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเรารับ quest กับเจ้านี่ต่อเลยละกัน แล้วเมื่อไหร่พี่จะเป็นกังฟู point ได้อะแบบว่าเป็นกังฟู point อะไรเงี้ย เฮ้ยทำไมหัวชมพูเลยวะ หัวมันแต่งสีพงสีผมอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ มันจะแบบโอ้โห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 สิบสี่โอ้โหสิบสี่เวล อืมจะมา up ก็ไม่ up เนาะ แล้วพี่จะสุ่มได้ตอนไหน เดี๋ยวตอนเลเวลยี่สิบพี่จะลองไปสุ่มอีกทีหนึ่งนะ โอเค Do you want รับ gem เลเวลไม่พอเหรอ น่าจะสามสิบแน่เลยดูจากทรงแล้ว คือตอนนี้เวลสี่สิบแล้วนะ เราสุ่มได้ยังอ่ะ ต้องเวลห้าสิบแน่เลยอ่ะ ดูจากทรงแล้วอ่ะ ต้องเลเวลเท่าไหร่เราถึงจะสุ่มได้วะ แล้วเมื่อไหร่เราจะใช้อีกท่าหนึ่งได้เนี่ยทุกคน พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มาเดี๋ยวเราตีไปก่อนนะฮะ ตีไปก่อนเลย เรื่อยๆ อืม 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 ฮาชิ โอ้สามเวลอ่ะ ขึ้นอย่างเยอะเลยอ่ะทุกคน รับเลยเนี่ย แล้วก็ตีอยู่ตัวนี้แหละ เกิดไวอยู่แล้วเนี่ย น่าจะห้าสิบเรียบร้อยห้าสิบแล้ว มันจริงๆมันบอกว่าไปจากที่นี่ได้แล้วละมั้งห้าสิบอ่ะ เราน่าจะ เราน่าจะสุ่มผลได้แล้ว มาเดี๋ยวเราเรามาสุ่มผลกัน ห้าสิบแล้วคงต้องสุ่มได้แล้วล่ะ
Hope you get a fruit that you're looking for.
มันยังไม่ได้อีกเหรอ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม King Legacy นะ ถือว่าพี่ก็มาลองเล่นนะครับผม ไม่ได้มาจะมาเล่นจริงจังอะไรหรอกนะครับผม ก็คืออยากลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เห็นเขาบอกว่าเจ้า King Legacy เนี่ยมันก็เหมือนกับเอ่อ Blox Fruits ก็ถือว่าถือว่ามาลองแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะครับ ก็สำหรับใครนะที่ ที่อยากให้เล่นเกมอะไรใน blox fruit นะครับผมหรือว่านอกเหนือจากนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูได้นะ พี่ก็ว่าจะหาเกมอื่นเล่นนะครับผมโอเค ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม แล้วเขาทิ้งอะไรไว้เต็มเลยวะเนี่ย